ตอนนี้คุณอยู่กับบ้าน15ของแก้ว วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นครับ เวลาที่แก้วเจอบ้านสูงกว่า พอแก้วขึ้นถ้วยสูงครับก็ประมาณ 4,900 นะครับเกือบจะ legend แล้วนะครับ แก้วก็จะเจอบ้าน 16 บ่อยนะครับ เดี๋ยวแก้วชมกันนะครับว่าแก้วใช้สูตรอะไรปล้นนะครับที่พอทำ2ดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆครับหรือว่า 3 ดาวได้สูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นทางฝั่งสูตรนี้เลยนะครับก็จะเป็นผู้รับพงไพ่นะครับหรือว่ารากมะม่วงครับก็จะเป็นการใช้ซุปเปอร์ธนูล่องหน แล้วก็ Queen Charge แล้วก็ผู้รับพงไพ่นะครับก็เป็นสูตรที่แก้วเล่นแล้วค่อนข้างที่จะได้3ดาวค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเป็นบ้าน 15 ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้3ดาวนะครับถ้าเราลงเรือเหาะไม่พลาดนะครับก็ได้3ดาวแน่นอนแต่ถ้าเป็นบ้าน16นะครับก็มีบ้างที่ได้3ดาว2ดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆครับเดี๋ยวเรามาชมกัน แก้วจะไปชมกันครับโดยทันที่ใช้ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์สถานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรนี้ได้เลย แล้วก็ผู้กล้านะครับคิงเอามากับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยางครับแก้วแนะนำว่าสัตว์เลี้ยงนะครับให้เอาไปกับฟีนิกซ์นะ แล้วก็ควีนนะครับไปกับยูนิคอร์น แล้วก็หุ่นเชิดพุทธนูนะครับแล้วก็ ขวดน้ำยาล่องหนนะครับส่วนปูเดนเราเอาไปกับกิ้งก่านะครับแล้วก็เอาไปกับคัมภีร์ทั้งสองคัมภีร์เลยนะครับเป็นคัมภีร์มันดะแล้วก็คัมภีร์โยยานครับส่วนเจ๊ไปกับดิกกี้ซึ่งแก้วขอ boost ฐานหน่อยนะครับทุกผู้ชมจะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงของแก้วนะครับมันเป็นเพียงแค่เลเวล1เท่านั้นเองแก้วขอ boost ผู้กล้า แล้วก็ boost ทหารก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ฐานเลเวลสูงขึ้นเนาะยังไงถ้าผู้ชมจะไปเล่นนะครับก็เล่นปกติได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีที่สุดเนาะแต่ถ้าใช้น้ำยานะครับแก้วแนะนำว่าให้ใช้ใน บอลนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเลยเดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่เจอบ้าน16หลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านต่อต้าน2ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้าอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องหาทำเลที่จะเข้าไปโจมตีบ้านให้ได้นะครับโดยใช้เรือเหาะรบนะครับซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าด้วยซ้ายนะครับก็ค่อนข้างคุ้มเลยแต่ส่วนใหญ่นะครับบริเวณสมณะเขาจะดักด้วยลูกโป่งสีดำนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าประมาณป้อมอินทรีด้านขวานะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยแต่เราอาจจะต้องใช้ทางฝั่งของบอลลูนครับเข้าไป เดี๋ยวแก้วใช้บอลลูนลงไปก่อนครับเพื่อที่จะเช็คครับว่ามีกับดักไหมแต่ใช้บอลลูนจรวดลงไปนะครับมีกับดักด้วยนะครับโอเคเราปล่อยเรือรบเข้าไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เทฐานออกมาเราสามารถที่จะล่องหนลงไปได้เพิ่มนะครับแล้วก็ปล่อยอายาโคนยาบ้า ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับทุกๆ4วินาทีเราจะล่องหนลงไปนะครับเพื่อที่จะทำการโจมตีเข้าไปที่บ้านและบ้านนะครับพังลงไป แกล่องหนไปเพิ่มนะครับบ้านพังลงไปเราได้มา 29% นะครับถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับจากนั้นดูเลยนะครับว่าอยู่ด้านไหนถ้าเหลือป้อม EC นะครับเราจะเข้าที่ด้านป้อม EC ถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วจะเข้าด้านบนโดยแก้วใช้ queen ลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป พยายามปล่อย queen ไปจุดที่ไม่หนักมากนะครับจุดที่เบาๆเนาะ แล้วก็มาด้านซ้ายนะครับเราใช้ king ตัดทางด้านซ้าย และใช้ผู้รักพงไพรนะครับเป็นนักกระดานปล่อยยักษ์ใหญ่ไปตรงกลางปล่อยปูปล่อยเจ๊ลงไปนะครับเพราะว่าเจ๊จะเข้าไปและโจมตีกับผู้กล้าได้นะครับเพราะว่าผู้ทักพงไพรนะครับจะเป็นตัวที่ไม่โจมตีผู้กล้านั่นเองพอเราเข้าไปนะครับประมาณนี้เราอาจจะใช้ skill คัมภีร์ตักฟูเดนได้เลยนะครับแต่แก้วคิดว่าแก้วจะใช้จังหวะนี้เลยเพราะนางฟ้าเข้ามาแล้วนะครับแก้วต้องการที่จะให้นางฟ้านะครับได้รับคัมภีร์ตะด้วยนั่นเองแล้วก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับสามารถที่จะเข้าไปนะครับและเยียวยาได้ เราก็จะลงไปนะครับแล้วก็เหลือด้านซ้ายซึ่งด้านซ้ายเราสามารถที่จะปล่อยมังกรน้อยลงไปได้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ดูเลยนะครับว่าตรงไหนที่เราสามารถที่จะปล่อยฐานลงไปเพิ่มได้นะครับเพื่อที่จะเก็บกวาดได้ทันเวลาก็สามารถทำได้เลยนะครับซึ่งแก้วคิดว่าระเบิดนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้คิงเข้าไปด้านในนั่นเองโอเคเราเข้าไปนะครับเราสามารถปล่อยพ่อมดลงไปด้านล่างได้ ก็แบบนี้เลยนะครับและคิงก็จะไปด้านขวาเราใช้ธนูลงไปนะครับเราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปด้านล่างเลยเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเองแล้วก็เราเหลือผู้กล้านะครับคิงควีนโบเดนเจครบเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของคิงควีนและเจนะครับยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตาย ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับเราสามารถที่จะโจมตีได้ง่ายนะครับหากว่าเราไม่ได้อยู่ legend เนี่ยบ้านที่เจอนะครับมักจะไม่ใช่บ้านที่โหดเท่าไหร่ก็จะเป็นบ้าน16กลางๆครับที่เราสามารถโจมตีได้ แน่นอนนะครับว่าเราไม่พลาดที่จะได้3ดาวนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับว่าเป็นยังไง มาชมมาที่2กันต่อนะครับโดยเราเจอบ้านนี้นะครับก็เป็นบ้าน16ที่กลางๆเนาะยังไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับเราจะเข้าไป ก็จะเข้าไปที่บ้านกันครับว่าเราจะเข้าได้ไหนซึ่งด้านขวานะครับมีป้อมอินทรีและพื้นที่ว่างครับมีแค่ช่องเดียวนะครับทำให้ยากเลยนะครับที่จะมีทางฝั่งของระเบิดยักษ์นั่นเองเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแก้มองว่าด้านขวาค่อนข้างที่น่าจะสนใจนะครับปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ3 3แล้วปล่อยบอลลูนจรวดลงไปนะครับแบบนี้เลยโอเคเราเข้าไปนะครับและใช้เรือรบเข้าไป ก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับจากนั้นเราจะปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับแล้วก็จะที่ฐานออกมานะครับสามารถที่จะใช้ ล่องหนไปได้นะครับปล่อยยาโคนป้า แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เราก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะโจมตีเข้าไปที่บ้านนั่นเองล่องหนลงไปเพิ่มนะครับทุกๆ4วินาทีเราจะล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลยโอเคเรายังไม่ได้บ้านนะครับปรากฏว่าจะได้บ้านไหม ก็พยายามโจมตีไปที่บ้านนะครับแต่บ้าน พังลงไปนะครับถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็อินซีพังลงไปแล้วนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าเราเข้าที่ด้านบนเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับ ด้านบนนะครับเราปล่อย queen นางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกับ king พอด้านในนะครับที่เป็นอาคมบักข้างพังหมดบทฤทธิ์แล้วนะครับเราจะเข้ากันแล้วปล่อย king ไปด้านซ้ายนะครับเราใช้ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับเป็นนักกระดานแล้วปล่อยยักษ์ใหญ่ปูเดนเจลงไปนะครับพอเราเข้าไปนะครับเราก็อาจจะรอนิดนึงแล้วก็ใช้ skill หายตัวได้เลยนะครับ skill คัมภีร์ต่างปูเดนครับได้เลยขออภัยด้วยนะครับเราจะเข้าไป แล้วก็ด้านในนะครับ queen เข้าไปแล้วลงไปที่ king นะครับและด้านล่างเราสามารถไปต่อได้ส่วน king ของเรานะครับตายลงไปแล้วนะครับก็จะเป็นถุงมือยักษ์ครับแล้วตายลงไปเราใช้มังกรน้อยนะครับไปด้านซ้ายปล่อยพ่อมดลงไปเก็บกวาดครับแล้วเจ๊จะเข้าไป แล้วก็ผู้รักพงไพรนะครับอยู่ด้านบนพยายามที่จะลงมานะครับเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับโดยเจ อาจจะเข้าไปที่ queen ครับโจมตี queen เราชิ่งไปเลยนะครับเพื่อที่จะพังอาวุธตรงนี้ แล้วก็เราจะลงไปด้านล่างกันครับ queen ใช้ skill หายตัวเลย ก็จะหายตัวนะครับแล้วก็จะโจมตีได้เพิ่มจากนั้นเจ๊ลงไปด้านล่างนะครับพยายามที่จะ stun ไปที่ คลื่นยิงหินนะครับเพื่อที่จะโจมตีต่อไป แล้วก็ผู้รักพงไพเข้ามานะครับเข้ามาช่วยก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับจากนั้น queen พยายามที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่า หอคอยแก๊งพลูนครับแสบมากๆเลยนะครับเกือบทำให้ queen ของแก้วตายลงไปนะครับเราใช้ระเบิดเราใช้ธนูลงไปนะครับประมาณนี้เลย ก็จะโจมตีได้นะครับแล้วเราก็ลงไปด้านล่างกันครับ queen จะลงไปแล้วผู้ได้ป้องภัยนะครับเหลืออยู่1ตัวนะครับมากับนางฟ้าปูเดินอยู่ด้านบนครับ queen ด้านขวาเหลือสิ่งก่อสร้างไม่มากแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีด้านบนนะครับที่เป็นที่ขุดเจาะทองคำนะครับแล้วก็กระต๊อบช่างก่อสร้างยอดฝีมือนะครับที่อยู่ด้านบนเราอาจจะไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องเป็นกำลังใจให้ queen เคลื่อนที่ไปไวๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปและโจมตีได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับเจอบ้านหลังนี้มันอดใจที่จะตีไม่ได้เลยนะครับเป็นบ้าน 16 นะครับที่อาวุธค่อนข้างหนักเลยนะครับแต่ว่าเป็นบ้านที่แออัดมากๆเลยนะครับเราน่าจะได้ผลประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับบริเวณด้านขวานะไม่แน่ใจว่าจะมีกับดักไหมแต่ว่ามันมีหอคอยอาคมพิษอยู่นะครับฉะนั้นเราเข้าด้านบนลงไปแล้วกันก็เราใช้บอลลูนลงไปนะครับเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้ บอลลูนจรวดลงไปนะครับปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปจนทอร์นาโดด้วยนะครับก็จะหมุนติ้ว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  แล้วก็เราจะล่องหนลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะล่องหนลงไปแบบนี้เลย โอเคเราเข้าไปไม่ได้นะครับเราต้องล่องหนลงไป โคน บ้า ล่องหน โอ้กับดักเยอะมากๆเลย เราล่องหนลงไปเพิ่ม ขอให้ได้บ้านขอให้ได้บ้านโอเคเราไปต่อนะครับเราไปต่อเราล่องหนลงไปเพิ่มได้บ้านไหม ได้บ้านไหมอย่ามัวแต่ยิงคิงเอาบ้านก่อน ไม่ได้บ้าน โอเค เราไม่ได้บ้านครับฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับแต่เราได้ป้อมอินทรีนะ แก้วจะเข้าด้านขวานะครับโดยใช้ queen ลงไปนะครับเราปล่อย queen เราปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับเอ็กโบยิงมาด้วยแล้วปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับใช้พ่อมดลงไปด้านบน แล้วก็พ่อมดไม่ไหวนะครับตายลงไปโอเค queen อยู่ด้านขวานะครับจะเข้าไป เราสามารถที่จะใช้ king ไปด้านล่างได้นะครับเราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็ปล่อย king ปล่อยผู้ทักษ์พงไพลงไปนะครับเป็นนักกระดานเลย แล้วก็ปล่อยยักษ์ใหญ่ ปูเดนพ่อมดเจ๊ลงไปนะครับใช้ธนูลงไปเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยควรใช้ skill คัมภีร์จากปูเดนได้แล้วนะครับก็จะใช้ไป แล้วก็เราจะเข้าไปที่บ้านกันครับมาบ้านไม่พังลงไปใช่ไหมมาดูกันว่าแก้วจะได้บ้านหรือเปล่านะครับจากการที่เราย้ายเข้าไปเพื่อโจมตีบ้านกันก็ตอนนี้นะครับเราเข้าไปแล้วก็ผู้ทักษ์พงไพรนะครับไปที่บ้านแล้วนะครับควีนโจมตีไปที่บ้านด้วยก็สามารถโจมตีบ้านได้นะครับแล้วก็จะลงมาด้านล่างกันนะครับเราเข้าไปเจชิ่งไปนะครับควีนเข้าไปในยาพิษทำไม ควีน โอเคเราจะเข้าไปนะครับควีนไหวไหมนางฟ้าพยายามที่จะเยียวยาอยู่นะครับก็จะเยียวยาเข้าไป ส่วนคิงนะครับอยู่ด้านนอกครับไม่เข้าไปด้านในควีนจะไปด้านบนครับแต่ด้านบนก็ยังเหลือหนักเหมือนกันนะครับควีนเข้าไปแก้วคิดว่าแก้วจะต้องใช้ skill หายตัวแล้วนะครับใช้ไปเลย แล้วก็โจมตีไปที่ควีนครับได้ไหม ได้นะโอเคคิงจะเข้าไปเราใช้ถุงมือยักษ์เลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแต่ทางฝั่งของปืนใหญ่เด้งดึงครับยิงมาอย่างหนักเลยคิงโจมตีข้ามกำแพงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านบนมาชมกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่นะครับจากการโจมตีควีนจะขึ้นไปนะครับเหลือเวลา29วินาทีสุดท้ายนะครับคิงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านบนด้านขวานะครับยังเหลือคิงอยู่นะแต่คิงก็จะตายลงไปแล้วนะครับควีนจะเข้าไปนะครับโจมตีเข้าไปที่ที่เก็บทองคำและดูเหมือนว่ายักษ์ใหญ่จะเข้าไปนะครับแล้วก็คิงมาแล้วคิงตายลงไปนะครับเดี๋ยวสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับคิงเข้าไปยักษ์ใหญ่เข้าไปนะครับและเราก็ได้3ดาวก็ถือว่าเป็นตาที่สนุกนะครับที่แก้วนำมาฝากกันก็ให้ชมกันนะครับคือแก้วบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าแก้วตีได้3ดาวทุกตานะครับบางทีที่แก้วตีบ้านสูงกว่าก็ส่วนใหญ่มักจะได้3ดาวนะครับแต่ก็มีบ้างที่ได้2ดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆครับถามว่าดาวเดียวได้ไหมดาวเดียวมักจะไม่ค่อยได้นะครับนานๆจะได้ทีแต่2ดาวก็บ่อยเหมือนกันยังไงก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับถ้าชมเล่นชำนาญแล้วนะครับสามารถที่จะรู้จุดเข้านะครับว่าเข้าจุดไหนแล้วก็หาวิธีที่จะให้เรือเหาะนะครับมันปลอดภัยไม่ถูกลูกโป่งสีดำลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่โดนดักนะครับก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับยังไงก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะครับกับสูตร ซุปเปอร์ธนูล่องหน Queen Charge แล้วก็ผู้ทักษ์พงไพรนะครับเป็นสูตรที่แก้วภูมิใจนำเสนอมากๆเลย